คือไม่ใช่ว่า OKC มันไม่เก่งนะ คือมันเก่งนะครับ แต่ว่ากับดัลลัสแมฟเวริกเนี่ย มันเป็นของแบบแสลงกันเลยนะฮะ OKC เนี่ยไม่ว่าจะฟอร์มดีสักแค่ไหน ถ้าได้เจอกับดัลลัสแมฟเวริกเนี่ย ผลที่จะออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าตัวของดัลลัสแมฟเวริกจะเจ็บหรือว่าจะมีผู้เล่นที่ขาดแคลน อย่างวันนี้ตัวหลักก็ขาดแคลนกันไปเยอะนะครับผมไคลี่เออร์วิงไลลี่ยังอยู่ในทีมเท่านั้นนะครับผม มีแกฟฟอร์ดอะอะไรพวกนี้ โอ้โห ชุดตัวสำรองทั้งนั้นนะเพื่อนๆครับ ฝั่งนู้นก็มี OKC นะฮะ มีจาเลตวิลเลียมนะฮะ ฟอร์มอย่างดีเลย โอ้โห กด สามสิบ แต้มนะฮะ มีเชกิลเจคอเล็กซานเดอร์นะฮะ วันนี้ก็กด สามสิบ แต้มอีกเช่นเคยนะครับ ว่าที่ MVP นะฮะ แต่ครับดาลาสแมฟเวริกสามารถเอาชนะมาได้ครับ ในขุมกำลังที่รู้สึกว่ามีน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำนะฮะ ด้วยสกอร์ ร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ ร้อยสิบห้า ครับ มันเป็นของแสลงกันมากๆครับแสลงกันมานานแล้วทีเดียวนะครับดาลาสแมฟเวริกเนี่ยสามารถเอาชนะ OKC ได้เพื่อนๆคิดดูดิในวันที่ไม่มีลูก้านะฮะ ไม่มีเครและไม่มีไลลี่นะฮะ โอ้โหแบบแต่ถ้าเจอทีมเล็กๆ พวกเขาก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับดาลาสแมฟเวริก เอาไปเห็นอย่างไรครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เกาะแป้น NBA ขอตัวลาไปก่อนนะครับ